ทอดปลาวิธีนี้ก็ยังได้ผลเหมือนเดิมครับปลาไม่ติดกระทะน้ำมันไม่กระเด็นชิ้นสวยทอดง่ายมากๆวันนี้มาพร้อมกับเมนูเด็ดเลยครับผัดฉ่าปลาดุกทอดหอมๆเมนูกับแกล้มหรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยครับเมนูนี้เปลืองข้าวอีกแล้วไปรับชมวิธีทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับก็มาตำพริกกระเทียมกันก่อนครับวันนี้เราใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ประมาณ8เม็ดครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมไทย2หัวครับจากนั้นก็ตำรวมกันเลยครับผม เสร็จแล้วก็มาทอดปลากันเลยครับนำแป้งทอดกรอบใส่ลงไปในน้ำมันร้อนๆครับ1ช้อน จากนั้นก็คนให้ละลายเข้ากันกับน้ำมันนะครับ แป้งละลายเข้ากับน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราก็นำปลาดุกลงทอดได้เลยนะครับใส่ลงไปทีเดียวเลยนะครับ ใช้ตะหลิวลองคนดูกระจายนะครับผม สังเกตดูนะครับว่าปลาจะไม่ติดกระทะเลยนะครับถ้าไม่ใส่แป้งลงไปเนี่ยรับรองเลยครับปลาติดกระทะแน่นอนนะครับ วันนี้เราใช้เป็นปลาดุก2ตัวน้ำหนักประมาณ800กรัมนะครับ พอด้านล่างเริ่มเหลืองแล้วครับก็ลองกลับด้านดูนะครับผมสังเกตดูนะครับปลาจะร่อนกลับง่ายไม่ติดกระทะแม้แต่นิดเดียวนะครับน้ำมันเนี่ยก็แทบจะไม่กระเด็นเลยนะครับถ้ากระเด็นก็กระเด็นน้อยมากไม่ถึงกับตัวเรานะครับผม วิธีนี้ครับได้ผลดีทีเดียวนะครับแม้กระทั่งปลาดุกที่ทอดยากมากๆน้ำมันกระเด็นมากก็ยังได้ผลดีนะครับ เสร็จแล้วครับเหลืองทั้งสองด้านแล้วก็ใช้กระชอนนะครับตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ส่วนน้ำมันที่เหลือนะครับผมรอให้ตกตะกอนนะครับก็นำน้ำมันกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมได้แล้วครับ จากนั้นก็มาลงมือผัดกันเลยครับอันดับแรกใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยพอครับ แล้วก็นำพริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงไปผัดให้หอมก่อนนะครับ พอพริกกระเทียมที่เราผัดส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำน้ำก่อนเนาะใส่น้ำเปล่าลงไปครับ พอประมาณนะครับผมกะให้พอดีนะครับ ใส่เครื่องปรุงกันเลยครับ เครื่องปรุงนะครับก็จะมีน้ำมันหอยครับประมาณ3ช้อนนะครับผม ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับประมาณ2ช้อนครับ น้ำปลาครึ่งช้อนนะครับผม ไม่ต้องใส่มากนะครับถ้าใส่มากเดี๋ยวเค็มแก้ยากนะครับผม แล้วก็ใส่กระชายซอยลงไปสัก1กำมือนะครับหรือว่าใครชอบมากเนี่ยก็ใส่ตามชอบได้เลยนะครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป1ช้อนนะครับผมตามด้วย ผงนัวนะครับหรือว่าผงชูรสนั่นเองครับ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับผม จากนั้นให้น้ำเดือดนะครับใส่มะเขือเปราะลงไปประมาณ200กรัมครับมะเขือเปราะเนี่ยต้องหั่นแล้วแช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อนนะครับแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดเอายางของมะเขือออกนะครับออกมาจะได้ขาวสวยไม่ดำนะครับผม เวลาที่เราใส่มะเขือเปราะลงไปเนี่ยน้ำต้องเดือดนะครับพอใส่ลงไปแล้วก็คนให้ทุกส่วนของมะเขือสัมผัสกับน้ำร้อนๆนะครับจะทำให้มะเขือออกมาสวยไม่ดำนะครับ พอมะเขือเริ่มสุกก็ใส่ปลาดุกทอดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าเขียวแดงครับใส่ตามชอบได้เลยนะครับผมเพื่อเพิ่มสีสันให้น่าทานมากขึ้นนะครับผัดให้เข้ากันอีกครั้งครับผม จากนั้นก็ใส่พริกไทยอ่อนลงไปนะครับเพื่อความหอมนะครับแล้วก็ตามปิดท้ายด้วยใบโหระพาเลยครับ ใส่มากหอมมากครับผม เอาละครับ แค่นี้เสร็จแล้วครับผมผัดฉ่าปลาดุกทอดนะครับหรือว่าปลาดุกทอดผัดฉ่านั่นเองนะครับ ใส่จานกันเลยครับผมร้อนๆน่าทานมากๆเลยครับ มาครับเสร็จแล้วครับผมใหม่ๆเลยครับร้อนๆคดข้าวเตรียมรอกันเลยนะครับเมนูนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับหรือว่าใครจะทำเป็นกับแกล้มก็ได้นะครับรสชาติเนี่ยเข้มข้นกลมกล่อมนะครับใครชอบรสชาติใดเป็นพิเศษก็ปรุงได้ตามความชอบนะครับเอาละครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับวิธีทอดปลานะครับใครที่ทอดปลาทีไรแล้วติดกระทะน้ำมันกระเด็นก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับได้ผลดีปลาออกมาชิ้นสวยเลยนะครับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณมากครับ